เราไปเปย์ผู้ชายมาครับ ไปสนับสนุนช่องพี่จองกับคันแล่นเนาะ มาถึงบ้านเขาแล้ว เอ๊ะ
พี่เปย์คนอื่นได้แต่พี่ไม่เปย์บุ๋มมันแปลว่าอะไร
พี่เปย์บุ๋มยัง
คุณได้ secret ปะเนี่ย
อันนี้พี่ไปเอามันจากไหน
เรื่องของเรื่องมันเกิดจากว่า เราไปเปย์ผู้ชายมาครับ เราไปสนับสนุนช่องพี่จองกับคันแล่นเนาะแล้ว แล้วน้องพอน้องเขารู้น้องเขาก็โวยวายใหญ่เลย ตอนนี้เราก็เลย จะต้องกดตังไปเปย์น้องด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นไงตลกอ่ะ มาถึงบ้านเขาแล้ว เดี๋ยวดูนะ ตลกแน่นอน เอ๋ จะเอ๋ เฮ้ย
พ่อตัวดี
อะ
จ่ายตังมาเลย แล้วมาสายชั่วโมงพอกี่โมงแล้ว เอานาฬิกาไม่ได้ตั้ง
ทำไมนะทำไมนะโวยวายกับทุกคนว่าไงนะ
อันนี้น่ารักนะ
พี่เปย์คนอื่นได้แต่พี่ไม่เปย์บุ๋มมันแปลว่าอะไร
อุ้ยคุณบุ๋ม คุณบุ๋มไทยผมได้สองการ์ด คุณได้ secret ปะเนี่ย
อันนี้พี่ไปเอามันจากไหน
พี่ไปกดมาผมโวยวาย นายบุ๋มมีกำลังใจยังคะ
คุณบุ๋มได้ secret
จุ๋มอย่าพึ่ง ดู
มือสั่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เด็กน้อย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบพี่มันน้อยไป
เอาเอาคืนมา
อู้ได้ยี่สิบแล้วคุณบุ๋ม
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า
เออ ตาตื่นยัง
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบแล้วข้ามมาสายอีกชั่วโมงหนึ่งอะ
ไหนไหน
ข้ามมาสายอีกชั่วโมง
แบ่งแบ่งให้พี่จุ๋มด้วย
ระวังเท้า
อ่ะจุ๋ม
พี่ไม่พวกพี่ไม่ได้นี่นะ
ข้ามมาสายอีกชั่วโมงหนึ่ง
ยิ้มยังยิ้มยังยิ้มยัง
นึ่งข้าวเดียว ข้ามมาสายอีกชั่วโมงหนึ่งเลย
มานี่มานี่มานี่หน่อยนี่แหละ
เอ้ยไหลอยู่เดี๋ยวมันโดนบล็อก
ไปแล้วนะ
อารมณ์เนี้ยเขาบอก คุณบุ๋มได้ secret
อยู่ดีๆก็ก็ต้องมาเถียงกัน
คุณได้ secret เอาไปดู ดวงดีสองสองเลข
แฟนเราไปได้แล้ว
แล้วหนูได้
บ๊ายบายนะครับทุกคนไม่ช่วยกันเลย
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะหาว่าพวกเราแบบขูดเลือดขูดเนื้อพี่พีทไม่ได้ ไม่เก็บอาการ
เฮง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 
จริงแถมได้ secret อีก
เฮงเฮง
มีคนหัวเราะ
เฮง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 วันนี้จะจุ่มให้ฉ่ำเล <laughs> แล้วยายจุ๋มก็คุณบุ๋มได้ secret อยู่นั่นแหละนึกออกปะจริงไม่มีต้องให้ห้าปะพวกเธอเดี๋ยวฉันเอาไว้ไป ให้เป็นอั่งเปา
ตามคุณพีทดิเนี่ย
เวลาเธอซื้อของ จบ โอ้ยเขย่าได้ผล
เห็นไหม
โอ้ยกลายเป็นหมีเลย ไปเร็วไปเร็ว
พีทพีทพีทให้ผม
เอาไปให้คุณพีทไปคุณบุ๋ม
bye bye
ห้าหมื่นเลยเหรอ
คุณพีทก็
bye bye นะครับ
เนี่ย
ไม่เจอกันนานเลยไม่ได้มานั่งไลฟ์เลย
ถ้าเราไปช็อปถ้าเราไปซื้อของอย่างนี้
เดี๋ยวจะไปซื้อให้อีกไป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 
อะไรนะเดี๋ยวเพิ่งพูดใหม่
เดี๋ยวซื้อให้ไป ไปเร็วสายแล้ว
อะไรนะ
เดี๋ยวซื้อให้
เปย์อีกไหมลองไปเปย์เขาอีกดิ
bye bye นะ
พี่พีท
ไหนเมื่อกี้ก่อน ได้ตังค์ ก่อนมีคนเปย์บ่นเป็นหมีเลยทำไงนะบ่นว่าอะไรนะ
พี่ไปเปย์ผู้ชาย
<laughs> ยิ้มก่อนได้ตังค์แล้วนี่ ยิ้มกัน
อยู่ดีๆก็ได้ตังค์งงมาก
<laughs> ใช่อยู่ดีก็เสียตังค์